สวัสดีครับแฟนๆชาว Business Today ทุกท่านนะครับวันนี้เราอยู่กับเจ้า Mazda BT-50 คันนี้นะครับซึ่งเป็นผลิตผลใหม่ของ Mazda Sales ประเทศไทยที่เพิ่งเปิดตัวกันไปเมื่อวันที่ 21 มกราคม 2564 นี่เองครับแน่นอนครับว่า Mazda Sales เนี่ยตั้งความหวังกับกระบะที่หลายคนรอคอยนะครับถึง 9 ปีนะครับโดยพื้นฐานการพัฒนาของ Mazda BT-50 คันนี้นะครับใช้การพัฒนาร่วมกับ Isuzu D-Max นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเครื่องยนต์นะครับ 1.9 ดีเซลเทอร์โบ 150 แรงม้า 350 นิวตันเมตรนะครับก็เป็นพื้นฐานที่ใช้แพลตฟอร์มในการพัฒนาเดียวกันนะครับแต่แค่เปลี่ยนหน้าตาของโครงสร้างภายนอกนะครับให้เป็นดีไซน์ของ Mazda เท่านั้นเองนะครับ คันนี้เองนะครับวันนี้นะครับเราจะมีการลองสมรรถนะนะครับรายละเอียดจะเป็นอย่างไรนะครับเดี๋ยววันนี้ผมพลพัฒน์สาเลยการนนท์จะเล่าให้คุณฟังครับ
สำหรับสมรรถนะของเจ้า BT50 Pro ใหม่นะครับต้องบอกอย่างนี้ครับว่าอันดับแรกแอร์เย็นนะครับอันดับที่2ออปชั่นดีนะครับอันดับที่3คือเพลงเพราะนะครับ3สิ่งที่อยู่ในเจ้า BT50 Pro ตัวนี้นะครับถือว่าเป็นไฮไลท์นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเชื่อมต่อระบบ Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto นะครับที่สามารถทำได้แล้วนะครับรวมไปถึงแอร์อัตโนมัตินะครับที่สามารถปรับได้นะครับแยกอัตโนมัติซ้ายขวานะครับทั้งคนนั่งและคนขับนะครับลำโพงนะครับที่มีอยู่บนหลังคานะครับ3สิ่งนี้ถือว่าเป็น3สิ่งที่มีความโดดเด่นสำหรับเจ้า BT50 Pro คันนี้นะครับ หลังจากที่เราได้ลองขับเจ้า Mazda BT50 ใหม่คันนี้นะครับต้องบอกอย่างนี้ครับว่าเครื่องยนต์ 1.9 ดีเซลเทอร์โบนะครับถือว่าเป็นความโดดเด่นที่ใครหลายคนอาจจะชอบและก็ในอีกหลายๆคนอาจจะไม่ชอบนะครับเพราะว่าในเรื่องของเครื่องยนต์สมรรถนะแรงต้นเนี่ยอาจจะทำได้ดีนะครับแล้วก็การขับขี่ในเมืองดีนะครับซึ่งอาจจะไม่ได้ต้องการความเร็วปรูดปราดอะไรมากมายนักนะครับขับเรื่อยๆนะครับแต่ถ้าถามว่าเราอยู่บนถนนหลวงนะครับการขับขี่ระหว่างเมืองเนี่ยอันนี้จะเห็นได้ชัดครับกับการเรียกความเร็วนะครับเมื่อเราต้องการจะเร่งแซงอาจจะไม่ส่งกำลังพอไม่มีความแรงพอดังนั้นต้องเผื่อระยะนะครับคันหน้าที่เราจะแซงนะครับคันที่กำลังจะสวนเรามานะครับอันนี้ต้องกัดให้ดีนะครับในเรื่องของช่วงล่างเนี่ยผมบอกอย่างนี้ครับว่าน่าจะเป็นความโดดเด่นที่ ถือได้ว่าเป็นความได้เปรียบคู่แข่งในตลาดนะครับกับความนุ่มนวลนะครับที่บรรทุกผู้โดยสารเป็นหลักนะครับแต่ในความโดดเด่นนี้นะครับถ้าเราบรรทุกสัมภาระบรรทุกของนะครับหรือว่าเราขับขี่ด้วยความเร็วต้องการสมรรถนะสูงนะครับอาจจะไม่ได้ตอบโจทย์ในเรื่องของการสาดโค้งเข้าไปนะครับอาจจะมีการเปลี่ยนเลนกระทันหันแล้วอาจจะมีการโยนตัวไปบ้างเนี่ยอันนี้เรารับแรงรู้สึก ค่อนข้างชัดเจนเลยทีเดียวนะครับ โดยทั้ง 2 ส่วนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องยนต์หรือช่วงล่างนะครับ เป็นแพลตฟอร์มเดียวกันกับการพัฒนาบนพื้นฐานของ Isuzu นะครับ ที่ ใช้การพัฒนาร่วมกันนะครับ ก็แค่เปลี่ยนรูปลักษณ์หน้าตาเปลี่ยนกระดองนะครับ แต่การ tune up ต่างๆของ Mazda BT-50 Pro เนี่ยก็ไม่ได้แตกต่างกันเลยทีเดียวนะครับ สำหรับภายในห้องโดยสารนะครับ ต้องดูในเรื่องของความละเอียดในการออกแบบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการใช้วัสดุแบบ soft touch ครึ่งเดียวนะครับ ต้องบอกอย่างนี้ครับว่าเป็นครึ่งเดียวจริงๆ เพราะว่าในส่วนของบางจุดเนี่ยก็จะเป็น hard case อยู่นะครับ ก็ยังเคาะแล้วก็ยังได้รู้สึกของความเป็นกระบะอยู่นะครับ แต่ว่าก็ถ้าโดยรวมๆแล้วเนี่ยมันมีการให้สีสันนะครับ แล้วก็มีการใช้วัสดุ soft touch บุนุ่มเนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างดูดีพอสมควรนะครับ เมื่อเปรียบเทียบการวางตำแหน่งต่างๆนะครับ ของภายในห้องโดยสารเนี่ยนะครับ ใช้งานง่ายนะครับ หยิบจับอะไรก็ตามนะครับ ถือว่ามีความ สะดวกสบายนะครับ กดตรงนั้นตรงนี้นะครับ เอื้อมถึงได้ทุกจุดสัมผัสนะครับ อีกจุดเด่นหนึ่งนะครับ คือหน้าจอขนาด 9 นิ้วนะครับ เป็นหน้าจอที่ทัชสกรีนนะครับ แล้วก็มีเรื่องของระบบรองรับการเชื่อมต่อต่างๆเนี่ยครบครันสมบูรณ์แบบเลยทีเดียวนะครับ ส่วนทางด้านมาตรวัดต่างๆนะครับ รวมไปถึงเรื่องของพวงมาลัย multifunction นะครับ อันนี้ก็มี Cruise Control มาให้นะครับ สามารถรับโทรศัพท์โทรเข้าโทรออกได้นะครับ แล้วก็มีช่องเก็บของนะครับ อันนี้ก็ใช้งานง่ายนะครับ สามารถเก็บในส่วนต่างๆเนี่ยก็วางพื้นที่ใช้สอยสัมภาระได้ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งจุดเด่นของเจ้า Mazda BT-50 คันนี้ครับ
และนั่นคือทั้งหมดของเจ้า Mazda BT-50 ใหม่คันนี้นะครับ ที่ต้องบอกอย่างนี้ครับว่าความคุ้มค่าคุ้มราคา การออกเป็นดีไซน์และสมรรถนะที่ได้เป็นทางเลือกของกระบะที่มีการแข่งขันสูงเวลานี้นะครับ อีกหนึ่งจุดที่สำคัญเลยก็คือเรื่องของการ maintenance นะครับที่ Mazda เคลมเอาไว้ว่าราคาการบำรุงรักษาในระยะเวลา 5 ปีเนี่ยต่ำที่สุดในตลาดนะครับกับราคาค่าตัวของ Mazda BT-50 คันนี้ในราคา 1 ล้านกับ 70,000 บาทนะครับถือว่าเป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่น่าสนใจนะครับ วันนี้นะครับขอบคุณทุกการติดตามอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กับ Business Today Thai วันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ